วันนี้เรามีวิธีทำหมูสามชั้นผัดใส่ข้าวโพดมาฝากเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลย ขั้นตอนแรกเราจะมาลวนหมูสามชั้นของเราก่อนนะครับ โดยที่เราจะเติมน้ำเปล่าลงไป แล้วผัดไปเรื่อยๆจนกว่าหมูของเราจะแห้ง แล้วจะมีน้ำมันของเขาไหลออกมาครับ พอได้แบบนี้แล้ว เราก็นำกระเทียมสับของเราลงมา ผัดให้กระเทียมสับของเรามีความหอมเลยครับ โอเคได้แล้ว เราก็นำเม็ดข้าวโพดที่เราเตรียมไว้ลงมาเลยครับ แล้วผัดอีกสักนิด แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไป ทีนี้เราจะมาปรุงรสกันเลยครับ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย น้ำตาลทรายขาว ซอสภูเขา แล้วก็พริกไทยป่นครับ แล้วเราก็ผัดให้ทุกอย่างสุกดีเลยครับ เสร็จแล้วครับ หมูสามชั้นผัดใส่ข้าวโพดอ่อนสูตรบ่าวต๊อบ สีสันสวยงามน่าทานมากๆเลยครับ เพื่อนๆลองไปทำดูครับ